คนรักคนชอบ ก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าอาบน้ำก็จะเห็นชัดนะครับ นี่ นะครับ ถ้าอาบน้ำก็จะเห็นชัดเลยนะครับ ถึงหรือยังครับ แดนเซอร์น้อยของเรา อยู่พักผ่อนได้แล้วลูก ครับผมก็นะครับ กิจกรรมต่างๆ นะ ก็เดินทางมาถึงนะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็ช้างก็ทยอยเดินทางนะครับ กลับลงหมดไปแล้วนะครับผม มาร่วมนะครับ กิจกรรมก็ทั้งหมดนะ แปดเชือกนะครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับ พี่น้องช้างทุกคนเลยนะครับ พ่อควาญนะครับ ทุกคนเลยครับผมนะครับ ที่เดินทางนะครับ มาร่วมกิจกรรมนะครับ ในวันคล้ายวันเกิดนะครับ ของน้องปานขวัญวันนี้ครับผม บรรยากาศวันนี้อบอุ่นมากมายครับ ขอบพระคุณครับผม นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ขออวยพรให้เจ้าของวันเกิดนะครับ มีความสุขมากๆ นะครับ เลี้ยงง่ายเลี้ยงดาย อย่าเจ็บอย่าไข้ครับผมนะครับ เป็นที่รักใคร่ของแม่ๆ ทุกคนนะครับผมเนาะ นะครับ เป็นที่รักใคร่ของแม่ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เลี้ยงง่ายเลี้ยงดาย ครับผม ขอบคุณนะครับ สำหรับคุณแม่แอนนี่นะครับ หรือคุณน้องนะครับ ทุกคนนะครับ มอบให้น้องปานขวัญนะครับ 1,000 คะแนนครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับคุณแม่แอนนี่ครับผม จากคุณแม่แอนนี่นะครับ มอบให้นะครับ น้องปานขวัญนะครับ รับขวัญปานขวัญวันคล้ายวันเกิดวันนี้ครับ 1,000 คะแนนนะครับ ขอบพระคุณครับแม่นี่ครับผม ขอบคุณครับ ครับผม น้องปานขวัญรับอีกครับ รับเลยลูก 1 ขวบนะครับ น้องปานขวัญ 1 ขวบครับ
มาแล้ว
นะครับ รับแล้วรับอีกนะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีครับผม ขอผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ มีความสุขมากมายนะครับ อโรคยาปรมาลาภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ใช่ไหมคุณพ่อ ใช่ครับ คุณพ่อว่าแน่นอนนะครับ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับผม ขอบพระคุณนะครับพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่นะครับ หลายๆ สถานที่ครับผมนะครับ บนโลกใบนี้ หลายประเทศ หลายจังหวัดเนาะ ท่านเมตตานะครับ ขอบพระคุณคุณแม่จียอน ขอบพระคุณคุณแม่นานา ขอบพระคุณคุณแม่กิ่ง ขอบพระคุณคุณแม่วิไรวัน ขอบพระคุณคุณแม่ป๊อปปี้ ขอบคุณคุณแม่ตุ๊กตา คุณแม่เกด และก็อีกหลายๆ ท่าน แล้วก็ขอบคุณคุณแม่แอนนี่ด้วยครับเมื่อกี้นะครับ มอบให้เองครับ 1,000 คะแนนนะครับ
มาแล้ว
มันชนเองมาเองเลย
มาแล้ว
วันนี้ก็เป็นวันหยุดของกระผมได้มานะครับ เป็นพิธีกรกิจกรรมด้วยครับ ก็ยินดีนะครับ ในกิจกรรมในครั้งนี้ครับผม ขอบคุณมากมายครับผม ขอบคุณครับคุณพ่อครับอ่ะนะครับ ก็คง
ไม่อยู่หรอกไม่อยู่ให้เล่นด้วยหรอก
สมควรแก่เวลา นะครับเดี๋ยวให้น้องปานขวัญนะครับ ก็ขวบเดียวก็อยากจะพักผ่อนเหมือนกันนะครับเนาะเป็นมาก็นอนกลางวันเลยครับเดี๋ยวมีน้าพี่น้องกลับบ้านผมก็จะนอนเล่นตามภาษานะครับที่เล็กๆครับผมน่ารักมากเลย
มาแล้วมาแล้ว
นะครับ ก็สุขสันต์ happy birthday นะครับน้องปานขวัญครับผมนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็ขอยุติเสียงเพียงแค่นี้กันแล้วกันครับผมขอบคุณและก็สวัสดีครับ
มาแล้ว มาแล้ว ไปแล้วพี่ดิไปแล้ว
เราจะกินแล้วเด้จะงัดซะแน่
เล่นอะไรกินอ้อยปานขวัญ กินอ้อยก็ไม่สมหญิง
นู่นจักรยานของพี่ขวัญหนู ไม่ใช่ของพี่ขวัญ อ๋อ
มานี่มานี่
เฮ้ย
ไปแล้วดื้อเมื่อกี้ลงไปในกรงก็เกือบโดนชน คุณปู่ก็มาด้วยนะครับคุณปู่
ไม่มีโฟมเหมือนกันน่ะมึงของพี่แก้ม
เต็นยังเหลือเต้นไอศครีมยังเหลือนะครับ
เออไม่ต้องมาโชว์
เดี๋ยวไปไอ้ตาจะเหลือ
ตาก็ทำก็จับโจรเนี่ย
ปานขวัญ
เมื่อกี้ที่ ไม่ ก็จับไปตามตำรวจปิดเลย อ่ะเดี๋ยวฉันจะพาไปเขาถึง
Happy birthday นะครับก็ใส่ชุดนะครับ ให้สมหญิงครับน้องปานขวัญใส่ชุดนะครับ
บอกว่าไม่จับ ไปแล้ว
เอาละกินนม
แล้วยูทูบมันก็ตังกูเฟซกับยูทูบมัน วิ่ง
ใช่ไหมเราก็เอาไอ้ที่เราไลฟ์ในเพจอะไปลงยูทูบด้วย
แต่สักที่นะครับ ลงมาแล้ว มองมาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ลงมาไม่ได้เลยนะครับ ลงมาไม่ได้เลย
น่ะ น้าแม่เพชรคือน้อง
ขวัญแม่นวัฒนาแล้วว่าบัวบาน
ลงมาไม่ได้ โอ้ย
ลอตเตอรี่เนาะแม่เนื้อบ้านฟ้า
นอนแย่กว่าตู้
นอนแย่ตู้
ไปแล้ว
30 ใบ
ไปแล้ว ไปแล้ว ผมมาอยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวโดนชนนะครับ แม่ๆ ไปชนตุ๊กตุ๊ก โอ้ย หนีไปก่อน ชอบเล่นนะครับ ชอบเล่นนะครับ ขี้ดื้อชอบเล่น ตกลงไปก็โดนไล่ชนเลย ชนเลยครับ แล้วก็แม่สมศรี แล้วก็น้องปานขวัญ น้องส้มโอนะครับ น้องส้มโอนะครับ
มาบ่เจ้าคุณเจ้าเอาใหม่
จะพาไปยังไม่ได้กินเลย น้ำยังไม่ได้กินเลยนี่
สวัสดีแม่ๆ ที่ทั้งสองท่านเลยนะครับ เดี๋ยวมาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ แม่ๆ ทุกท่าน
เตรียมแล้วนี่
เอ้า มันไม่ได้เอามาให้เฮียเต็งด้วยเหรอ
โอ้ย โอ้ย อ้วนยังมีของกินเลยว่ะ เอารอเอาวางให้หน่อย
มันได้รางวัล
กินเยอะไม่ได้
ไม่ได้กับเขาบอก
ใส่ชุดสวยมากเลยปานขวัญ
โอ้ย
อันนี้เราเล่นคุณครู
ปานขวัญ
ทำไมไม่ไปช่วยกันกินเด้อ ไอติมให้มันหมดเยอะ
เอาไปช่วยกันกินไอติมเร็ว ของฟรีมันไม่อร่อยเด้ ทำไม
เออ พี่อันเรียก
อัน ไปเอาไอติมมาให้ยายหน่อยวะ ไป
นี่เธอมาทำไม มีเด็กว่าผู้ร้ายมาจากบ้านเลย เข้าไปสิ ฉันน่ะกำลัง
แล้วก็โดนไล่ชนแต่งชุดสวยมากเลย
ลูกกลับก่อนเลยครับ
น่ารักมากเลย
ครับผม วันนี้น้องปานขวัญมา
ครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวให้น้องไปเคลียร์พรุ่งนี้
ครับ ได้ก็ยาก
ครับผม
จัดมาปีเลย
เดี๋ยวใช้บริการบ่อยๆ เด้อ
บ่อยๆ เลย
ใครดูหวยก่อน เดี๋ยวจะมาเปิดเต้นเฉยๆ นี่แหละ
คันนี้ก็ได้ คันใหญ่ก็ได้ ได้หมด
แล้วก็เอาไปมาที่โต๊ะหม้ออ่ะ
โต๊ะจอนแล้วเฮ้ย
เวลาวิ่งเล่นนะครับ ต้องถ่ายข้างล่างครับผม ก็ไปวิ่งไล่ชนนะครับ เฮ้ย ปานขวัญ อยู่กับพ่อเตง พ่อเตงนะครับ พ่อเตงก็จะคุมนะครับ ขับเดินมาแล้ว มาเลย เอาละ จองท่าเลย
กลับบ้านแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย ไม่มีจงจงจง มาจับตอนผู้หลาน ป้าป้า ในเป็นของเอ่ย ในเป็นของเอ่ย ป้าป้ามามา ไหม
หรือไว้นี่เต็มไม่เต็มนะถอดชุดก่อน
ป้ามา
ไว้ข้างบนนี่ก็ได้
วันเกิดปานขวัญ เอาไว้ข้างบน ไม่พอแล้ว
ไปแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เล่นบนนี้
นะ
มาเล่นติมใคร
ถ้าผมเข้าไปข้างในก็จะโดนแน่เลยนะฮะ
ไอติมพี่เขา ทำมาวะ อะไรนะแล้วผมกลับบ้านใช่ไหม นั่นน่ะเบ็ดอ่ะ นี่ เราจะเล่นคนเดียว มันต้องอยู่นี่เด้อ เอารถหายไปแล้ว เราไปเล่นบนนู้นนะคะ แล้วไอติมพี่เขาเห็นไหม โอ้ยโอ้ยจะขึ้นไปสุดเลยนะ แล้วจะกินแบบไหนล่ะ